การดูแลตัวเองที่จะสู้กับโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนนะครับ เราจะดูแลตัวเองวันนี้ยังไง
หมอซี Doctor
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
อินดี้ พ่อลูกสา ม
ใครมีคนรอบตัวที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ช่วยคอมเมนต์มาบอกนิดนึง ถึงแม้ว่าตัวเลขคนที่อาการหนักหรือผู้ที่เสียชีวิตอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่สูงจะน้อยกว่าในสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้ ผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรัง หรือว่าเด็กๆที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ วัคซีนนะครับคือสิ่งที่ทุกคนก็ควรที่จะไปไปรับวัคซีน แต่มันไม่ได้เป็นการป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องดูแลระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ดีครับ วันนี้หมอมีงานวิจัยครับจาก บี เอ็ม เจ Journal ครับ เป็นงานวิจัยที่เก็บข้อมูลของคนที่ติดโควิด หก ประเทศทั่วโลกครับ เปรียบเทียบกลุ่มที่ทานอาหารที่มีความเป็นกรด พวกเนื้อสัตว์ น้ำตาล ขนม หรือว่าพวกชานม กาแฟเย็น นมวัว ชีส เนย ไอศกรีมพวกนี้ทำให้ร่างกายเราเป็นกรด เทียบกับคนที่กินอาหารที่เป็นพวก plant based โปรตีนจากพืชจะช่วยลดความเป็นกรดในร่างกาย เขาพบว่ากลุ่มของคนที่กินอาหารพวก plant based เมื่อติดโควิดแล้วอยู่โรงพยาบาลจำนวนวันน้อยกว่า อาการรุนแรงน้อยกว่า รวมถึงคนที่มีอาการเขาเรียกลองโควิด หายป่วยจากโควิดแล้ว แต่ยังเหนื่อยอยู่แต่ยังรู้สึกหายใจไม่เต็มปอด ยังนอนไม่หลับ ยังมีความเครียด เป็นผื่นแพ้หลังจากหายโควิด อันนี้เขาเรียกภาวะลองโควิด หรือใครยังไม่ติดโควิด แต่อยากบูสต์ร่างกายของเราให้มีภูมิคุ้มกันเอาไว้สู้กับการระบาดของโอไมครอนรอบนี้ ด้วยการปรับเปลี่ยนอาหารการกินครับ ลดเนื้อสัตว์ ลดขนม ลดของหวาน อะไรที่จะทำให้ร่างกายเราเป็นกรด แล้วเพิ่มอาหารที่ทำให้ร่างกายเราเป็นด่างให้มากที่สุดครับ ดื่มน้ำแร่ ดื่มน้ำด่างนะครับ ทานโปรตีนจากพืช ทานเมล็ดผักกากใยไฟเบอร์นะครับนะ ชาสมุนไพรนะ ขิงข่า ตะไคร้นะครับ หรือน้ำบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับสิ่งเหล่านี้เพิ่มความเป็นด่างในร่างกาย เพราะฉะนั้นเราควรจะงดอะไรบ้าง เราควรลดพวกน้ำตาลครับ ขนมของหวาน ชาเย็น กาแฟเย็น ชานมไข่มุก เนย ชีส นะครับ เหล้าเบียร์ อาหารพวกปิ้งย่าง ทอดบาร์บีคิว อาหารแปรรูปนะครับ ลดการทานเนื้อสัตว์ลงครับ รวมถึงพวกนมวัวด้วยนะ นอกจากจะทำให้ ร่างกายเราเป็นกรดแล้วยังทำให้ต่อมหมวกไตล้าด้วยนะช่วงนี้เราต้องลดอะไรที่ทำให้ร่างกายเรามีความเป็นกรดเพราะถ้าเราร่างกายเรามีความเป็นกรดในช่วงนี้และเราดันบังเอิญไปได้รับเชื้อโอไมครอนมาร่างกายเรามีความเป็นกรดเชื้อไวรัสจะจับกับตัวรับ เอ ซี อี สอง ได้ดีขึ้นจะแพร่กระจายนะและอาจจะทำให้เรามีอาการหนักเหมือนในงานวิจัยที่หมอเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรากินโปรตีนพืชเรากินวิตามินบูสต์ร่างกายของเรานะครับเราดูแลตัวเองอย่างดีวัคซีนเราก็ไปฉีดมาแล้ว แต่ถ้าเราบังเอิญไปได้รับเชื้อมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเราก็มีร่างกายที่พร้อมจะสู้ให้อาการไม่หนักนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะหายได้ไวนะครับใครได้ประโยชน์ฝากแชร์ต่อด้วย